มาครับเพื่อนๆ วันนี้จัดขนมจีนซาวน้ำปลาร้า แล้วก็สามชั้นทอดนะครับ มา อื้อหือ หอมหัวใหญ่ นี่ใบตู่ แคบหมูก็มี ขอกินกับยอดผักขาวหน่อยนะฮะ ยอดผักขาวกับขนมจีนนี่แบบเข้ากันมากเพื่อนๆ อื้อหือ คลิปหน้านะครับ มีหมูเหลืออยู่ในตู้เย็นนะฮะ เพื่อนๆ อยากจะให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ สุดๆ